จดจ่อสิ่งใด เสกสิ่งนั้น บางคนแม้มีฤทธิ์หูตาทิพย์ แต่ทำไมลึกๆยังรู้สึกไม่เต็ม มันยังรู้สึก ทะยานอยากพยายามจะเพิ่มหรือลดอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งนี้ที่กวนใจ มันคืออะไรกัน ก็เขายังไม่ถึงคำว่า เมื่อจิตเต็มพร้อมสมบูรณ์ ก็จะไม่จำเป็น ต้องลดหรือต้องเพิ่มอะไรเข้าไปในจิตอีกเลย ในชีวิตรายวันของเรา จดจ่อพูดคุยแต่เรื่องอะไรอยู่ล่ะ เจ้ากรรมนายเวร ของดำคุณไสย อภินิหารน่าตื่นเต้น ฝ่ายมืดฝ่ายแสง สู้รบจิตต่างดาวมิติสี่ พยายามจะช่วยล้างโลก โรคภัยของมืดให้กับคนอื่น ในทุกๆวันเราตอกย้ำคุยแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ของญาติพี่น้องของคนรอบข้างหรือเรื่องเงินทองสิ่งที่ขาดแคลนในมิติที่ 3-4 อยู่หรือเปล่าล่ะ พอรู้หรือยัง เราได้เสกเรื่องราวดึงบทละครอะไร เข้ามาในชีวิตรายวันของเรา เราอาจจะเถียงว่า ก็เราตั้งใจมุ่งมั่นพูดคุยแต่เรื่องดีๆนะ ทุกมิติล้วนดีงามถูกในทางของตน ปากก็พูดว่า จะไปมิติห้า แต่การกระทำ มันแฝงด้วยการตัดสิน ก็ยังอยู่มิติที่ 3-4 แล้วเป้าหมายเธอต้องการไปมิติไหนกันล่ะ เราก็รู้สึกตัวเองได้ดีกว่าใคร ว่าเรานั้น ยังไม่สามารถยกระดับจิตใช้ปัญญามองทะลุทุกเหตุการณ์เชิงลบ ให้สุขเบาสบายได้จริงๆเลย แน่นอนฝ่ายมืดมีจริง เขาจ้องจะหาหนทางแทรกเราอยู่แล้ว เพราะเขาคือครูออกข้อสอบ เขาก็เพียรทำหน้าที่ของเขา และเมื่อเรายิ่งเข้าไปจดจ่อพูดคุยย้ำเรื่องฝ่ายมืดบ่อยๆย้ำทุกวัน จะแผ่แสงล้างฝ่ายมืดช่วยคนโน้นคนนี้ให้พ้นจากฝ่ายมืดอะไรอะไรก็ฝ่ายมืด นั่นแปลว่าเราได้ให้ค่า และเรานั่นเองล่ะที่ได้อนุญาตและเชื้อเชิญเขาได้เข้ามาหาตัวเอง จะโทษใครได้ล่ะ เกลียดอ้วนไม่ชอบฝ่ายมืด ก็แต่งงานกับอ้วนดำฝ่ายมืดไปเลย ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ กลไกจักรวาลเขาก็มีอยู่เท่านี้ คนที่หลงไม่ได้โง่นะแต่เขาฉลาดรู้ข้อมูลเกินปัญญามากไป เมื่อเราจดจ่อกับฝ่ายมืด มืดเขาจ้องจะแทรกอยู่แล้ว จดจ่อคือคลื่น A minor F minor เข้าไปตรงกัน จึงต่อกันติด เขาก็ส่งข้อมูลที่ฟังดูมีเหตุผลน่าเชื่อถือ ให้เราเสพจนยิ่งเชื่อ เชื่อมากก็ยิ่งเสก เราก็ติดกับดักมิตินั้นไปโดยปริยายไม่รู้ตัว เมื่อแจ้งจิตหนึ่งมิติห้าหัวใจก็มีเพียงแค่ I am God I am Light I am Love รักไร้เงื่อนไขไร้การตัดสิน มันมีเพียงเท่านี้ แล้วเมื่อเต็มพร้อมในพลังแห่งรักได้อย่างสมบูรณ์ เราจะยกระดับจิตของเราอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปเพียรพยายาม จะต้องลดหรือต้องเพิ่มสิ่งวิเศษ หรือต้องพิเศษเกินคนธรรมดาใดๆเลย ย้อนนึกดูในชีวิตรายวัน เราจดจ่อให้ค่ากับสิ่งใดอยู่ล่ะ สิ่งนั้นกำหนดมิติให้กับเราในวันพรุ่งนี้ และพรุ่งนี้จากจิตเสกปัจจุบันแห่งการจดจ่อนั่นเอง โดยนพอัศวะ วันที่ 4 พฤษภาคม 2566